ไทยทีวีสีช่องสาม ครอบครัวละคร ภูมิใจเสนอ วิกสามยามบ่ายร้องเล่นเต้นคุย เครื่องสำอางมิสทีน เทวรูปอักษาเทวรูปอันศักดิ์สิทธิ์ชิ้นสุดท้ายที่ถูกเก็บรักษาไว้ในห้องลับกว่า สองพัน ปีภายในปราสาทนครเมคากำลังถูกกลุ่มนักล่าวัตถุโบราณวางแผนโจรกรรมเพื่อส่งไปขายให้กับชาวต่างชาติเป็นเหตุให้ชายใหญ่หม่อมราชวงศ์ธราธรจุฑาเทพต้องนำเอาเทวรูปอักษาออกมาจากห้องลับแห่งปราสาทนครเมคาให้ได้ก่อนที่เทวรูปอันศักดิ์สิทธิ์จะตกไปอยู่ในน้ำมือของคนร้าย
อยู่นั่นเอง เทวรูปนาคา ฉันต้องเก็บรักษามันไว้ให้ได้ ก่อนที่จะถูกช่วงชิงไป เฮ้ย เฮ้ย เทวรูปอักษา อยู่ในมือของข้าเถอะ
และในขณะเดียวกันณวังจุฑาเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจนสุดาปานโตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีเจบุโกะนะคะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งานเต้นรำนะคะ การกุศลที่เลิศหรูและเวอร์ที่สุดในสยามประเทศ และมีชื่อเก๋ๆมากๆเลยล่ะค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เอาเลยนะคะ เดอบูตองเดอบางกองอองใต้ลอง
<laughs> อะไรนะคะ
เดบูตองเดอบางกองอองใต้ลองค่ะ
เอ่ออีกทีได้ไหมคะ
ถ้าพูดอีกทีผิดเลยนะคะ
<laughs>
ได้สองรอบค่ะเอาละค่ะก่อนที่ฉันจะพูดผิดนะคะ วันนี้นะอย่างที่บอกเลยว่าวันนี้ขอเล่าประวัติคร่าวๆนิดนึงนะคะเพราะว่าการเต้นรำครั้งนี้นี่นะคะอย่างที่บอกเลยว่าเดบูตองนี่นะเป็นธรรมเนียม
ค่ะ ใช
ของประเทศฝรั่งเศสนะคะเป็นธรรมเนียมกันของเด็กสาว
่
ที่กำลังเริ่มโตเป็นสาวแล้วจะได้กลายเป็นเจ้าหญิงในชั่วข้ามคืน เป็นงานเปิดตัวของสาวงามผู้สูงศักดิ์และสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ สยามประเทศจะได้เห็นเขาคนนี้ งามจริงๆค่ะ
โอ้ยตายแล้วดิฉันอยากจะไปรวมแก๊งกับเด็กสาวผู้สูงศักดิ์ที่จะได้เป็นเจ้าหญิงภายในข้ามคืนเหลือเกินนะคะ
ดิฉันก็อยากเห็นแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
พูดแล้วเนี่ยนะคะเราก็เอออยากจะให้มาเห็นกันแล้ว ว่าสาวผู้สูงศักดิ์คนนี้ที่จะมาเปิดฟลอร์ของเราเนี่ยจะเป็นใคร
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยบอกเลยดีกว่าว่าหญิงสาวท่านแรกเนี่ยนะคะ งดงามทั้งกิริยาท่าทางการวางตัวความสวยของเธอก็ไม่แพ้ใคร ที่สำคัญเสน่ห์ปลายจวักของเธอ
ดี ดีพี่จ๋าพี่จ๋า
ดีดีจริงๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือให้กับหม่อมหลวงเกษราเทวพรหมค่ะ
เสียงปรบมือค่ะ ซึ่งเป็น หญิงสาวที่สวยงามมากๆขอเสียงกรี๊ดอีกสักทีได้ไหมคะ
ตายแล้ว เชิญตรงกลางเลยนะคะ
สวยงามมากๆนะคะหม่อมหลวงเกษราเทวพรหมนะคะสวัสดีค่ะ
เออ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตายแล้วดิฉันก็รู้สึกเกรงนะคะ เป็นหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ฉันไม่รู้จะพูดจาด้วยยังไงเลยทีเดียวเชียว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณผู้กอบคะ
เก่งจนเราแบบว่าทำตัวไม่ถูกเลยอะค่ะ
ทำตัวไม่ถูกเลยนะคะอาทีนี้เราเห็นฝ่ายหญิงกันไปแล้ว ว่างดงามสง่างามสวยงามขนาดไหน
ค่ะ
ทีนี้คุณปุ๊กกอกคะ
ค่ะ
อยากจะเจอฝ่ายชายบ้างไหมคะ
ใจจดใจจ่อเลยล่ะค่ะไม่ใช่แค่บุโกะอย่างเดียวเชื่อว่าด้านล่างก็อยากจะเจอด้วยค่ะ
ถูกต้องฝ่ายชายเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นพี่ชายใหญ่นะคะของชายหนุ่มสุดหล่อถึงห้าคนแห่งตระกูลจุฑาเทพนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับหม่อมราชวงศ์ธาราธรจุฑาเทพค่ะ
ค่ะ
เอาละครับ เรามาพบกับคุณชายธราธรพี่ชายใหญ่แห่งตระกูลจุฑาเทพกันเลยครับ
เอ่อ
อ้าว
ท่านชายไปไหนแล้วคะ
ก็นั่นน่ะสิคะท่านชายไปไหนคะ
ท่านเห็นท่านชายไหมคะ
ทำไงดีอะคะท่านหญิงคะท่านชายหายคือท่านหญิงอย่าหน้าเสียขนาดนั้นสิคะ
บุกบอกว่า ท่านชายอ่ะคงไม่ได้ยินเสียงพวกเราเรียกงั้นขอเสียงกรี๊ดท่านชายอีกหนึ่งรอบดีกว่าค่ะ
กรี๊ดให้ท่านชายหน่อยค่ะ อ่ะขอเสียงตบมือต้อนรับ
ท่านชาย
อ่ะ
เกิดเรื่องแล้วครับคุณผู้ชมท่านชายใหญ่ไม่มาตามที่นัดไว้ครับ
นะ หรือว่า คือยังไงดีอะคะคุณปุโกะ
ท่านท่านชายคะ
ท่านหญิงคะท่านชายไปไหนมีพอจะทราบไหมคะ
เออ พี่ชายใหญ่บอกเกต ว่าพี่ชายใหญ่จะไปปราสาท
ค่ะ
จะกลับมาวันนี้
ค่ะ อะไรคะ
หรือว่า
หรืออะไรคะ
พี่ชายใหญ่
คะไว้ตายแล้ว
คะ อะไรคะอ้าว
ท่านหญิงคะท่านหญิง
ท่านหญิง
ทำยังไงดีคะท่านหญิงวิ่งหนีไปแล้วค่ะคุณแจน
ดิฉันก็ไม่ใช่ท่านหญิงดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยทีเดียวเออหรือว่าเอ๊ะท่านชายอาจจะไปเข้าห้องน้องน้ำหรือเปล่าคะ
ไม่รู้แล้วค่ะแต่เราต้องเรียกท่านชายอีกสักครั้งหนึ่งนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ท่านชายอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
ท่านชาย
ท่านชาย
ท่านชายคะ
ท่านชาย
สวัสดีครับตามหาชายใหญ่อยู่หรือครับ
เอ๊ะ
เสียงท่านชายดู นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เสียงท่านชายไหมคะ โอ้ยท่านชายคะ
ท่านชายคะ
สงสัยท่านชาย ท่านชายพูดอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าคะเสียงท่านชายดูใหญ่ๆก้องๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
ไปดูกันไหม
ไปดูสิท่านชาย
ว่า ท่านชายเขาไปไหนยังไงทำไมเขาเสียงขนาดนี้โอ้โห
ท่านชาย
อะไรกันเนี่ย
คุณผู้ชมครับรู้สึกว่าท่านชายใหญ่ของเรามาถึงแล้วครับ เราไปพบกับท่านชายใหญ่กันเลย
เวลาที่ล่วงเลยต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรเรื่อนน้อยลงไปตามเวลา